สอนคนอื่นสอนได้สอนดี สอนตัวเองทำดีเสียบ้าง สอนคนอื่นสอนดีทุกอย่าง แต่ลับหลังทำผิดเสียเอง ตัวกินไก่ ตัวกินไก่ ตัวกินไก่แอบขายหน้ากาก สอนพวกเราโตมาอย่าโกง ให้จรรโลงคุณงามความดี แต่ตัวเองหลอกเก่งกว่าผี นี่หรือนี่มาสอนพวกหนู ตัวกินไก่ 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 ไข้หวัดธรรมดา สอนพวกหนูให้ใฝ่ศึกษา ตัวเองล่ะฉลาดเสียนี่ สอนเราจังให้เป็นคนดี แต่ดูสิใครทำได้บ้าง ตัวกินไก่ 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 84,000 เซลล์ สอนให้เราเคารพกฎหมาย แต่กลับกลายทำผิดเสียเอง ถูกจับได้พูดเสียงเคร่งๆ นั่นไม่ใช่กฎหมายบ้านเรา ตัวกินไก่ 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 มันคือแป้ง